ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mama Bear Studio และนี่ก็คือรีวิวศึกอวสานพิภพไททัน
戦わなければ勝てない。生き残るのはどっちだ？
進撃の巨人エンド・オブ・ザ・ワールド。
หนังเรื่องนี้นะคะก็เป็นภาคจบของผ่าพิภพไททัน หนังนะคะก็ดำเนินการต่อจากภาคที่แล้วเลยนะที่ภาคที่แล้วเนี่ยเราเห็นว่าเอเลนเองกับเพื่อนของพวกเขาเนี่ยได้พยายามไปทำภารกิจเพื่อจะปิดรูกำแพงที่อยู่ในชั้นนอกเพื่อไม่ให้ไททันกลับเข้ามาแต่ว่าในภาคที่แล้วเนี่ยเอเลนก็ได้มีการต่อสู้กับไททันโดนกลืนลงไปนะคะทำให้ตัวเขาเนี่ยกลายเป็นไททันไป แล้วก็ต่อสู้ไททันที่เหลือช่วยเพื่อนเขาทั้งหมดนะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็หมดแรงนอนลงมาแล้วก็มีเพื่อนมาผ่าคอทำให้เอเลนเนี่ยที่อยู่ในคอไททันเนี่ยออกมาได้ภาคนี้ก็จะต่อจากอันนั้นนะคะ เนื้อเรื่องโดยรวมของหนังนะคะก็คือพวกทหารที่เหลืออยู่เนี่ยก็ต้องไปเอาระเบิดที่อยู่ที่บ้านเกิดมิกาสะกับเอเลนที่เราเห็นในภาคที่แล้วที่เขาไปยืนเล่นกันนะคะเอาระเบิดลูกนั้นมาแทนเพราะว่าระเบิดเนี่ยมันหมดไปแล้วกับภาคที่แล้วที่มีคนเนี่ยขับรถไปชนไททันด้วยระเบิดทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องกลับไปสู่บ้านเกิดเพื่อที่จะเอาระเบิดเนี่ยไปอุดกำแพง แต่พอระหว่างที่เขาเนี่ยเดินทางหรือว่าจะทำภารกิจต่างๆเขาก็รู้ว่าตัวที่เป็นภัยกับมนุษยชาตินะคะก็ไม่ได้มีแค่ไททันนะก็ยังมีอย่างอื่นอีกก็มีการควบคุมนะคะควบคุมประชาชนที่อยู่ข้างในก็มีเรื่องการเมืองขึ้นมาปนเข้ามาหน่อยๆนะคะ ผู้กองเองเนี่ยเขาเนี่ยก็อยู่ฝ่ายที่ต่อต้านทหารนะเขาก็แบบว่าอยากที่จะล้มล้างระบอบทหารทั้งหมดเขาก็อยากจะเป็นผู้นำโลกใหม่นะที่ให้ทุกคนเนี่ยไม่ได้ต้องมาตกอยู่ภายใต้การควบคุมการ control ของทหารทั้งหลาย แล้วเขาก็ชักชวนเอเลนมาร่วมด้วยนะคะแล้วก็มีการต่อสู้อะไรกันเกิดขึ้นมากมายนะ มาดูถึงข้อดีของหนังเรื่องนี้ดีกว่าข้อดีนะอย่างแรกเลยคือมันสนุกกว่าภาคแรกนะคะภาคแรกเนี่ยมันค่อนข้างจะเหนื่อยกว่านิดนึงแต่ภาคนี้พอช่วงหลังๆเนี่ยฉากแอคชั่นค่อนข้างจะเยอะนะแล้วก็ค่อนข้างจะมันดูแล้วค่อนข้างจะ entertain พอสมควร ในภาคนี้เองเนี่ยได้มีการเฉลยจุดหลายๆจุดนะว่าไททันเป็นยังไงมายังไงไททันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็เอเลนเนี่ยกลายเป็นไททันได้ยังไง ข้อดีอีกเรื่องนึงนะคะก็คือการตัว character เนี่ยรู้สึกว่าภาคนี้มันทำให้เราใส่ใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวละครแต่ละตัวบ้างคือภาคที่แล้วนี่แบบตายไปเหอะใช่ไหมแต่ภาคนี้เราก็ยังเราแคร์ถึงสาวมันฝรั่งนะคะภาคนี้ ดูมีมิติมากขึ้นนะคะรวมถึงเจแว่นเองนะคะเจแว่นก็ยัง over the top เหมือนเดิมแหละแต่ก็ยังดูมีมิติมากขึ้นนะมากกว่าภาคที่แล้ว และตัวผู้กองเองนะคะเราก็ได้เห็นว่าทำไมเขาถึงมีความเชื่อแบบนั้นคือแต่ละตัวเนี่ยมิติมันลึกกว่าอันเก่านะอันเก่าค่อนข้างจะฉาบฉวยมากๆข้อดีมีเท่านี้แหละค่ะ <laughs> มาดูข้อเสียกันบ้างนะข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือ CG รู้สึกว่าอันนี้มันแบบ เขาหมดความพยายามแล้วอะรู้สึกอันแรกนะคะอันแรกเขายังมีความพยายามอยู่บ้างถึงมันจะดูแบบเป็นเปรตไปหน่อยแต่ว่ามันก็ยังมีความหลอนมีความ ลักษณะที่มันน่ากลัวดูน่าหยะแหยงอยู่บ้างนะ แต่ว่าภาคนี้เนี่ยไอตัวไททันที่เป็นเปรตเองเนี่ย โอ้โหเป็นมนุษย์ชัดๆ คือดูไม่ได้มีความน่ากลัวเลยดูฮามาก และส่วนตัวไททันของเอเลนเองนะคะ แล้วก็ไททันตัวที่ลักษณะเหมือนเอเลนเนี่ยก็จะมีฉากสู้กันในระหว่างไททันเอเลนนะตัวส้มกับอีกตัวหนึ่งตัวชมพูคือโหลักษณะมันดูเหมือนกับหนังก็อดซิลล่าสมัยก่อน หรือว่าหนังอุลตร้าแมนที่แบบต่อสู้กันระหว่างตึกกระดาษปลอมๆ คือแบบมันดูไม่ได้มีความสมจริงแม้แต่น้อยนะคะ ถ้าใครเคยดูซีรีส์ Face Off นะ เป็นซีรีส์ของฝรั่งที่เขาเอาช่างแต่งหน้ามือสมัครเล่นนะมาแต่งหน้าแต่งตัวคนให้เป็นปีศาจ อันนั้นยังดูสมจริงมากกว่าอีก อันนี้ดูเหมือนกับใส่ชุดสูทปลอมๆนะคะ แต่โดยรวมตอนที่ดูนะ พอดูไปตอนแรก ๆ ก็แบบเซ็งๆ แต่ว่าพอดูไปหลังๆเนี่ยเริ่มทำใจได้แล้วว่า CG มันจะเป็นแบบนี้ เทคนิคมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มันจะทำให้เราสนุกขึ้นนะ โดยรวมนะคะ หนังเรื่องนี้เนี่ยก็ยังพอมีความ entertain อยู่นะ เราดูก็ยังมีความสนุกอยู่บ้าง แต่ถามว่าถ้าเป็นหนังที่ดีไหมบอกได้เลยว่าไม่ใช่หนังดีนะคะ บางคนอาจจะบอกเฮ้ย หนังเนี่ยมันทำมาจากอนิเมะนะที่มีตั้งหลายตอนหรือมังงะมีตั้งหลายเล่มอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า มันก็ไม่เกี่ยวกันนะคะ อันนี้เขาไม่ได้จะขายเฉพาะคนที่เป็นแฟนมังงะกับแฟนอนิเมะเท่านั้นเขาก็ขายคนทั่วไปด้วย หนังมันควรที่จะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหรู้อะไรลึกไปถึงขนาดนั้น เราไม่ต้องทำการบ้านไปเพื่อที่จะมาดู ในแง่มุมของหนังนะคะ คิดว่าไม่ผ่านนะ ในตอนรีวิวคราวที่แล้วยังบอกว่าใครที่ชอบมังงะอนิเมะไปดูกันนี่ อันนี้อาจจะบอกว่าคือถ้าไม่อยากเสียดายตังค์อย่าไปดูเลย <laughs> แล้วแบบว่าในตอนจบนะมันมี end credit ด้วยนะ อุตส่าห์นั่งรอดูตั้งนาน พอดูมาแบบ อะไรวะ แค่นี้นะ คือมันจะมีทำไมนั่งรอตั้งนานนะคะ รีวิวคร่าวๆนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ก็ถ้าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงเขียนกันได้ที่คอมเมนต์นะคะ ที่นี่ไม่มี Single Gateway นะ เห็นต่างก็ไม่เป็นไร <laughs> แสดงความคิดเห็นกันได้ สำหรับคนที่เพิ่งเคยมาดูช่องนี้นะคะ เป็นครั้งแรกเนี่ย ในช่องเราก็จะมีรีวิวหนังเรื่องย่อ แล้วก็ประวัติ comic ต่างๆนะคะ จะมาเจอกันได้ทุกๆวันพฤหัส ก็ติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio เจอกันคลิปหน้าค่ะ